เขียวเลยลงกินอันซุป
อืมกินบ่ได้
สวัสดีจ้ามาได้จ้ากินลาบนำกันจ้าพี่น้อง น้องทารากับกินนั้นมาจากกับน้องไดโนเสาร์จ้า
หนึ่ง
จุพี่น้องจุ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 
ไม่ยังเลย
เอาเมียว่าถึง
น้ำปลาให้อีกนะ
จุกระดาษ
ผม
ใช่หนัง
ปลาที่ก็ทำให้คมหน่อย
ให้ผมแล้วรู้อยู่
มีแล้วอยู่ในตู้เย็นมีอยู่นี่อยู่นี่
แต่มา แต่มา
ละบ่แม่นบักนาว
ไปนั่นยัง
กิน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 ของข้าวกล้องนึง
บักเกลือแม่นบ่ลูก หนูซื้อมาอันเครื่อง โอ้บ่ ต้มย หาเบิ่งมีดมา
เราหนึ่งกลางอ่ะ
กิน
เออบอกมาจะไปกวนกันอย่างนั้นบ่มีแน่กิน
ำ
บักลาไม่กินน้ำ
กินกับข้าวต้มโต๊ะอยู่
ฮะจะกินมันใส่ๆบ้าน
เอาอยู่บ่นี่ตลาดอยู่บ่
เออกินใส่
มันกิน
งั้นบ่กินกับให้หมา
อืมกดแล้ว
ให้แมวคุณ
เอามาคืนมาไง
อือหือ แต่แล้วบ่อยากเข้ากล้อง
อยู่เฮียนล่ะ วันเมื่อมือน่ะหอบเอา บ่บ่มาหาใส่ถุงเดียวใส่เกียร์ชวนเสีย
ไปหอบออกคือการคอยมาบ่ให้หยังบ่ได้ใส่ตับหมองนี้เขามากัดกินเลยเด้อ
เอาพาเปียมีกูอยากตัด
อืมนั่นล่ะคอยก็มากินเลย คอยเก็บมาเหมือนจักบ้าคอยเก็บมาหาหกหมาก
อืม
มันก็เป็นมะเขือ
มันอยู่ นี่พักสลัด
ผักกรอบเลยลูก
มันบ่เป็นหรอกวะเบิ่งซื้อมันงามเหมือน
มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง
ผักกรอบ ผักกรอบนี่